สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราอยู่ที่ map
เอลบ
Obby Stage นี่เลยตอนนี้
ี้ ไม่นาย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 
พี่นายมาแล้ว
รอกันก่อน
เราต้องรอกันนะเพื่อนๆนี่พี่นายใส่แว่นตาด้วย นี่เลยตอนนี้ เราเข้ามา
รอพี่ด้วย
เราต้องทำอุ้ยน้องนายได้อะไรอ่ะเราต้องไป checkpoint เหมือนน้องนายหรือเปล่าพี่ดี
เช็คแล้วเช็คแล้ว
checkpoint เรียบร้อย อันนี้ถ้าเราตกลงไปนี่ต้องตายแน่ๆเลยอ่ะเพื่อนๆ
อันนี้สะพานจะหายไปใช่ไหม
checkpoint เฮ้ยสะพานจะหายไปเหรอ
ใช่ รอดูด้วย
อ๋อถ้าเราเหมือนกับว่าถ้าเรากระโดดไม่ทันเนี่ยสะพานจะหายไปใช่ไหมพี่ดี
ใช่
เอ้าน้องนายอยู่ไหนอ่ะ
รอดูด้วยสิ รออยู่
รออยู่เอาน้องนายเร็วเร็วเร็วจึงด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 ึงโอ้มาน้องนายมาแล้วมาอย่างรวดเร็วอุ้ยตรงนี้เราต้องระวังนะคะทุกคน อุ้ยพี่ดีเฉียวอ้วกกากคือเอ้ยเย
เย่ ไปน้องนายไปกัน่เลย
น้องนายปาไปกันเลยเราไม่กลับหลังสิเราเดินหน้าเอาไปเลยน้องนาย
น้องนายกลับหลังทำไมน้องนายนึกว่าหนูยังไม่มา
นี่เราจะต้องไปทำภารกิจอะไรอะพี่ดี นี่ checkpoint เรียบร้อยแล้วอุ้ยทำไมมันเป็นรูปทรงกระดูกอย่างนี้อะ ไม่ใช่หมานะเนี่ยไม่ใช่หมาบล็อกบล็อกนะ
กระดูกหมา มันเป็นกระดูกหมามันเป็นกระดูกหมา
ใช่แล้วครับมันเป็นกระดูกหมาพี่ดีไม่อยากกินกระดูกหมา
<laughs>
เฮ้ยตอนนี้เราจะเก็บดาวนะคะเพื่อนๆในเอา รอน้องนายด้วยพี่ดีโอ้ยเกือบไปแล้วมาน้องนายครับ อุ้ยตอนนี้เราขึ้นไปไหน
ต้องรอกัน
อุ้ยปิดปิดโอ้
นั้นเรามาสีชมพูของหนูดีกว่า
โห ว้ายกลัวกลัวตกกลัวตกกลัวตกมากเลยไอ้ โอ้โห
น้องนายไม่เดินน้องนายไม่รอหนูเลย
หัวใจจะวายหรือเปล่าเนี่ยเพื่อนๆเฮ้ยตัวนี้ยากมากเลยเพื่อนๆดูสิอุ้ย
ป่ะ ก็ง่ายอยู่นะ
อุ้ย
กระโดด
จะมา อาจุเบอ อุ้ยเอ้า
เพื่อน
ใครอะฮัลโหล เขาชื่ออะไรนะอุ้ยไอ้นี่ตัวอะไรน่ะ
อุ้ย พี่เป๊
โอบี้เป้า
เขาชื่อว่าช่อง
อุ้ยน้องนายด่านนี้ต้องระวังนะเนี่ยมันจะหล่นไปถ้าเราเดินช้าน่ะใช่ไหมพี่ดีเออ อุ้ยพี่ดีเล่นน่ากลัวมากโอ้โหน้องนายเก่งมากเลยอ่ะอุ้ยอันนี้ก็จะหล่นหรือเปล่า
เราลืมน้องนายแล้วอ๋อ ไม่หรอ
หรือเปล่า ด่านสายลุงหรือเปล่าอ๋อไม่
เองอ่ะ
โอเค
อ๋อจะเดินช้าใช่
จุ้ง โอ้โห กำลังอยากกินโดนัท
เฮ้ยใช่หนูอยากกินโดนัทอยู่
นัทอยู่พอดีเลยนี่อ่ะมัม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 เก็บดาวเก็บดาว
อู้
น้องนายก็เล่นเก่งอยู่เหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยอันนี้คือ นี่เราเข้ามานี่แล้ว มี checkpoint ทุกอันเลยหรือเปล่าเนี่ยเพื่อนๆมี checkpoint แล้ว
ยุย
อุ้ยอันนี้ต้องไปสไลด์อ๋อ อะไรอ่ะพี่ดีเมื่อกี้ไอ้นี่ต้องกระโดดห้ามโดนแน่ๆเลยนี่
อันนี้หนูเซียน
หรอทางสีแดงลูกมันมีเห็นนี่ไงเห็นไหมตรงนั้นเขาก็บอกให้ไปทางนั้นน่ะ
โอ้ยเมื่อกี้พี่ตายเลย โอ้
เห็นปะ
ซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวา
นี่
อ้าวเปิดอีเว
อิจฉาไอ้น้องนายมาตามพี่ดีมานะ
ตาย
เดี๋ยวรอตรงน้องที่ checkpoint ก่อน
ไม่กินหนูแกล้งเย็น
โอ้โห นี่เราจะใกล้ผ่านด่านแล้วใช่ไหมพี่ดี
ใช่ แต่มันเป็นหน้านี้อยู่นะ
เก่งจังเลย หรอ
พี่นี่มาตรงนี้แล้วตรงนี้คืออะไรอ่ะ
อ๋อ คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะนั่นสิเราต้องขึ้นไปหรือเปล่า
อุ้ยต้องใจเย็นๆนะอุ้ย
มามีคิดว่าข้างบนจะมีอะไรอ่ะ
กลัวตกลงไปจังเลยอ่ะ
ทุกคนมันไม่สิ้นสุดเลย
ให้เราขึ้นไปทำไมเนี่ย
และหนูก็เสียวมากเลยค่ะ เมื่อไหร่มันจะจบ
หรือว่าจะเป็นจุดชมวิวหรือเปล่าก็ไม่รู้
แต่บอกนะว่าเนี่ย
หรือว่าจะให้เราไปเก็บก้อนเมฆบนฟ้าหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจโอ้โห
โอ้มันไม่ใช่
สูงมากเลยทุกคนเดี๋ยวเรา
มันต้องสอบ
checkpoint กันก่อนละกัน
โอ้ยมันดูหวาดเสียวมากเลย
เดี๋ยวรอน้องเดี๋ยวเรา checkpoint กัน
จะเดินใกล้กระโดด
มาเลยน้องนายมาเลย นี่เราจะเข้าไปในนี้แล้ว
มันลายตามาก
น้องนายดูสินี่มันคืออะไรอ่ะ เอ้ย
ไม่รู้
อุ้ยอันนี้ส้มหรือเปล่า
ไม่ใช่
คั้นน้ำผลไม้หรือเปล่า
ไม่ใช่ค่ะมันคือป๊อปผิด
Pop it อ๋อ
อุ้ยเราต้องเข้าไปในปากคนนั้น
Pop it
แป๊บเดียวดูก่อนเดียวดูก่อนเดียวดูก่อน
โอ้โห โอเคครับรออยู่ครับ เอ้ยไม่จะปัดได้
อุ้ยดัน
อุ๊ย อยากกินไอติมมาพี่ดีเห็นไหมเดี๋ยวรอน้องก่อน นี่ข้างหน้าจะเป็นไอศครีมหลากสีมากเลยเพื่อนๆอ๋อไม้ตรงนี้เราเหยียบได้นะทุกคน
รออยู่
นี่ไง น้องนายมาเลยนี่น้องนายกำลังกระโดดมาแล้วนะคะเพื่อนๆ
แล้ว
อาจารย์โอ้วะโอ้วะโอ้วะเก่งมากเล
ต้องรอน้องนาก่อนนะทุกคน
ย มาเลยน้องนายมาเลยกินไอติมอิ่มยัง
กระโดดข้ามมาเลย
อาจิ๋ว เฮ้ยตรงนี้มันคืออะไรอ่ะเฮ้ยน้องนายไปไหนแล้วอ่ะ
ไม่มีอะไรน้องนายอ่ะนี่ไง
เอ้าน้องนายลงไปเลย
โอ้ยเปียกเห็นเนาะ
โอ้โอ้โอ้เวียนหัวมากเลยครับทุกคนเมื่อกี้เราขึ้นแล้วทีนี้ก็ให้เราอุ้ย
เละวันจี
ไอ้แม่น่า
วันจี
เมื่อกี้เราเดินผ่านอุนจิพี่ดีตัวเหม็นมากเลย พี่ดีไปสระผมเลยนะ
น้องนาย น้องนายไม่รอ
น้องนายรอพี่ดีด้วย
น้องนายรอเอาอยู่นั่นนะ
เหม็นอื้อมากเลยอ่ะเพื่อนๆเมื่อกี้อ่ะ
น้องนายไม่รอพี่เลย เดี๋ยวดูเนี่ย พี่ดีหนูจะสอนวิธีการตาย
เดี๋ยวเราจะ checkpoint กันก่อนนะ
ไม่เป็นไร
ชู ว้าวว้าวว้าว
ถ้าตายของ
ว้าวว้าวเหมือนเราเล่นอยู่ในสไลเดอร์หรือเปล่าพี่ดี
ใช่
นี่ checkpoint แล้วโอ้ยอันนี้มันเป็นเปียโนหรืออิเล็กโทรนหรือว่าอะไรกัน
มันเหมือนแท่งไม้ไอติมเลยอ่ะ
เอ้ยแท่งไม้ไอติมหรือว่าหลอดหรือเปล่าว้ายมันเริ่ม
มันจะเริ่มไป วันนี้มากกว่าอ่ะ
แล้วน้องนายเร็วมันจี้ตูดมาแล้ วอุ้ยอันนี้ก็กระโดดนะคะเพื่อนๆแต่เราห้ามโดนนะเห็นไหมถ้าโดนก็จะตายแบบนี้ละค่ะ ไปเลยชุดุบชุดุบจบมาจ้า
เฮ้ยน้องตายพร้อมกันกับน้องนายเลย
นี่เรา checkpoint กันแล้วอุ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะห้ามโดนปุ่มสีแดงหรือเปล่าหรือว่ายังไง
ใช่ห้ามโดนปุ่มสีแดงครับ
เราห้ามโดนปุ่มสีแดงนะคะแล้วก็
น้องนายจะกลับ
checkpoint เรียบร้อยแล้ว
อ๋อ
ทำอะไร จูกระโดดเลยค่ะเอ๊ะเมื่อกี้เราก็ลงแล้วก็ให้เราขึ้นแล้วก็ลงให้เราขึ้น ไม่มีที่สิ้นสุดเลยนะเนี่ยเพื่อนๆดูสิ จ๋อ
โด เลมีฟา
จ๋อ โซลาที
โด
โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ขึ้นบันไดมาแล้ว
ทุกคนบันได
checkpoint
เนี่ยสีใสรุ่งจังเลย
บันไดสีสายรุ้งเฮ้ยเหมือนในหนังเรื่องอะไรเลยสะพานสายรุ้งอ่ะ
เราก็
เฮ้ยอันนี้มันคืออะไรพี่ดี
น้องนายเอา
โอหรือเปล่า
น้องนายกลับไปทำไม
น้องนาย checkpoint แล้วแน่เลย น้องนาย come on come on
อันนี้มานามานิงกองนางเจียงนาง
โอ้ โหพี่ดีเราจะขึ้นอย่างรวดเร็วเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่ามันหล่นนะจี โอ้ my god โอ้ my god
แม่
โอ้ยอุ้ยเมื่อไรจะถึงเนี่ย อุ้ยพี่ดีเร็ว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 นี่เลยเรา checkpoint แล้วเราก็มาเจอกับลูกอมอมยิ้มของโปรดพี่ดีกับน้องนายนะเนี่ยทุกคน
ใช่อัน
อมกันอยู่นะ
ยาสวยไหน
เราจะไปรอน้องนายอยู่จุดข้างหน้านะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห เฮ้ยทำไมมันสูงสูงต่ำต่ำยังไงไม่รู้
ไปดูน้องนายก่อน อยู่ไหนแล้วร้องเพลงอยู่นั่นแหละ
นี่ไงน้องนายมาแล้วป่ะ เราลุยกันต่อเลยน้องนาย
อัลลอฮ์บิกิซานารานานาชามาหนังไอ
อาจู checkpoint แล้ว
อันนี้ไม่มีอะไรหรอก ไปแล้วค่ะ
อันนี้มันคืออะไรอ่ะ
มันคืออะไร ฉันก็ไม่ทราบ
โอ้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 
ตก
เอาน้องนายกลับมารับพี่เหรอ
ไป let's go
อันนี้เขาบอกให้เราลงไปข้างล่างหรือเปล่า you know คือ เอ๊ะ
อย่าบอกนะอย่าบอกนะ
ยังไงเนี่ยทุกคน ให้เราลงตรงไหนเนี่ยนี่ไงลูกศร นี่ไง อ๋อเราก็ลงตามลูกศรเลยนะนี่ซ้ายขวาสลับกันไปเราก็จะเวียนหัวนิดหน่อยนะคะเพื่อนๆ โอ้ยตาย
มีชักโครกด้วยแบบนี้
เอาลงเขียวลงเขียวเอาลงเขียวโอ้ยหนูดีไปไหนเนี่ย เนี่ยค่ะทุกคน
น้องนายไปฝั่งนู้นน้องนายไป
โอเคเราก็จะมาขึ้นกล่องนี่กล่องอะไรเนี่ยเพื่อนๆกล่องปริศนาแน่เลยฟังขึ้นขึ้นลงลงในกล่องปริศนานี้นะคะทุกคน
กล่องสี เล่นรำก็เพราะอ๋ออันนี้เราห้ามโดนสีขาว
เฮ้ย เขาหมุนได้หรือเปล่าเนี่ย
ห้ามโดนสีขาวได้ด้วย
ก็โดนได้อยู่นะ แค่ห้ามตกแค่นั้นแหละ ใช่ปะ น้องนายกำลังมา
ให้เจ้าเป็น เด็กดีให้เจ้ามีพลังให้เจ้าเป็น
Checkpoint
อาตาในตา
อุ้ยอันนี้ชอบอันนี้ชอบอันนี้เป็นโซฟา โอ้ตายตายตาย โอ้ยหล่นอีกแล้ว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 
ให้เจ้าเป็ น เด็กดี
เร็วพี่ดี
ให้เจ้ามี
เร็วกว่านี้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 
พลัง ให้เจ้าเป็นครับ
เร็ว
รู้แล้
เร็วจักจัก
ว
จัก Checkpoint ก็ไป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 เร็ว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 
ให้เจ้าเมพระ ให้เจ้าปัง
พัด เขาเรียกว่าพัดหรือเปล่าไอ้เจ้ามันใจ checkpoint
พี่ถือหัวเชี่ยมเลยนะ
ตอนนี้เรารอน้องนายแล้วเราจะต้องขึ้นบันไดนี้ไปอีก็
ให้เจ้าเป นเด็กเด็ก
เฮ้ย
ให้เจ้าแม่
อันนี้เขามีบันไดให้เราเลือกสองอันว่าเราจะไปฝั่งไหน
พลัง หนูชอบฟังในสองอันเลย
อ่ะเดี๋ยวรอน้องก่อนรอน้องก่อนรอตรงนี้แหละ
ให้เจ้าเป็นเราไม่รอแล้วเราต้องมาจ้า
ตอนนี้ก็เรากำลังจะปีนขึ้นไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆนี่ตอนนี้เราโอ้โห สูงมากเลยอ่ะ
สวัสดีเพื่อน
อุ้ยตัวแปลกประหลาดจังเลยอ่ะคนอะไรตัวสีม่วง
มันคือตัวนี้ค่ะมันเป็นคือมิวสิก
มันคือโอบี้น้องนายไปกันเลยเรา
ของแมคโดนัลด์ ออบบี้คือชื่อออบบี้คือชื่อออบบี้ค่ะมามิ
จะ เอาเหรอเฮ้ย อ้าย พี่ดี
ผ่านแล้
เอ๊
ว
ตอนนี้เราก็จบแมปแล้วนะคะทุกคนเย้
เย้
ถ้างั้นคลิปนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์
อย่าลืมกดไล ค์เป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ
แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องหนูดีเกมเมอร์ทีวีตรงนี้ด้วยนะคะบ๊ายบา
นะคะ บา
ยแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ
ย